โอ้เย่ <laughs> เอาเรื่องพวกไปครับผมนะแรปเปอร์สุดร้อนแรงสุดไม่แรงไม่มีแรงเดินมานะคำว่าเลือกรางวัลใหญ่ก่อนว่าเลือกได้จักอันว่าเลือกได้อันเดียว เลือกอันนึงแล้วก็กดยืนยันเอาดีแล้วบักเสือแดงไงล่ะสุดไหม นะก่อนที่รับส้มกดไลค์ผมก่อนบุรโบกได้ไหมโอ้เย่กดทำไม ยืนยันเมื่อ อันเพียงนี่ก็ได้ สวยปิดเพลงก่อน โอ้ยเสียงเพลงมันตืดตืดตืดแหม สายด่าขอบพระคุณครับผู้ใด โน้ตทุ่งเปลืองดู UID ผมจะเข้าได้ไหมวะว้าย ขันถามน้อยกับพ่อพานนะครับผมเดี๋ยวไอ้บึ้งนะใจเย็นมานะ มา เฮ็ดจังไหนล่ะบาทดีเลนจังไหนกิจกรรมด้วยรอบที่หนึ่งรอบที่สองกันเนอะ โทเค็น ไฮ สะสมมาเลย ไอ้กูจะซุ่มแนวไหนล่ะบาดเนี่ย ของรางวัลใหญ่โอ้ของรางวัลใหญ่บึ้งกันนะพี่น้องของรางวัลทั้งหมดวัดเอา อ๋อ เดี๋ยวจดเพชรก่อนหมอจดเพชรเพชรผมมีอยู่ที่เดี๋ยวมันต้องคำนวณเพชรก่อน 65,174 นะครับแป๊บหนึ่งนะมาผมนี่ซูมแล้วพี่น้องป้างไปเอาหมุน เท่าละเก้า อ๋อแล้วแต่ดวงว่ามันจะถึงมาถึงที่บ่ โอ้โห ซับนั่นน่ะ หมุนเอกหมุนเอก สวย ซกเงียบเถอะบ่มีหมอลำอ่ะเงียบเลย สวยหมุนเอกหมุนเอก สวยหมุนไปเอก อ่ะเท่าจากเพชรบ้างนะ
โทษทีผม56อ้ายเย
สวยยัง56ล่ะ คอแขนบ่ไหน สวยสวย อ๋อหมุนไปเรื่อยๆบ่ข้างไหน ไม่ เอา ยัง ได้แล้วนะอ๋อคือเป็นจังสั้น ได้แล้ว เอา เบิดเท่าไหร่ <laughs> ได้แล้วเว้ยมันคือได้แล้วเอาไปใส่ละได้แล้ว ใส่ละสุดอ่ะสุดอยู่ใส่วะเนี่ย โอ้ได้แล้วพี่น้องได้แล้วต้องยังมากไหมดอกดิ ใส่แป๊บนึง อ๋อได้แล้วตัวมันสุดยอดจริงๆหมอนี่แหม สวยใส่ทันที เบิร์ดแจ็คเพชรมาคำนวณมึงด้วยเอาได้แล้ว เพชรผมมีอยู่ที่800,000โอเปน65,000ฮะ เอ้าข่อยเพชรขึ้นเหลือซ้ำเก่าเดี๋ยว อย่างเดียวกูร้อน แล้วมันเกิดอีหยังขึ้นเนี่ยไหนเฮ้ยอีหยัง 65,174 เพชรเอาแนวไหนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ผมได้เหรออีหยังอ่ะแจกฟรีบ่หรือไง ฮะ เดี๋ยว โอลีเกมบ่ะ โอ้เพชรคือเหลือซ้ำเก่า เอาอีหยังวะเอ้ยกูให้กูฟรีดิหมอ <laughs> ถือเลขบ่ว่าโอ้บ่ได้ซื้อเลข เบล บ่ได้ซื้อครับซื้ออยู่ถือรางวัลที่หนึ่งอยู่ยังวะ บ่ได้ซื้อวะ เอาลีเกมเอาลีเกมยังวะไปลีเกมเอาโอ้แมวมันสิถือ สวยแป๊บนึงลีเกมบึ้งไม่ต้องบึ้งพร้อมกันเอ้ยมันก็จะเกินไป เอ้ยผมเอาเพชรบ่เบิดแม่ยังจังไหนเว้ย เดี๋ยวเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ เอาคือขาวป่ะเนี่ย อ๋อจอคือขาว Free Fire ไม่ตอบสนองมันเอาอหย่างป่ะเนี่ย แป๊บนึง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เสร็จแล้วกูดูถึกแล้วว่ามัน แป๊บนึงแป๊บนึง Free Fire ไม่ตอบสนองป่ะนะ มันยังไง คนลาวลาบายเว้ยลาเบิดครับผม ฝรั่งเศสอิสราเอล เกาหลีใต้เกาหลีเหนือลาเบิด อ๋อลีเกมมันอ๋อมาแล้วอุ้ย โอ้มาแล้วมาแล้วเมียมแกจะบอกกับมาบอกด้วย สวยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ บักดีๆตัว เพชรตอนแรกมี 65,174 ลบ 63,000 321 เท่ากับ 1,853 เพชรนะพี่น้องโอ้ยมันก็จะบักนะเมื่อกี้ 1,853นะสู 1,853 มันบัก บัก บักนะฮะ บักซื่อๆนะ 1,853นะพี่น้องป่างป่ายนะเบิดเท่านั้นแล้วเขาก็ได้ไม่ยังมากไม่หรอก นั่นแหละ 1,853 พอเราดีใจเบิดว่ากูซุ่มเราคือบ่เสียเงินวะ เกือบแล้ว GM นะบักดูๆตัววะ โอนเพชรผิดมาจาก120,000กันนะวะเราก็ลืมจังสิเนาะแบบว่าต้องดึงขึ้นนะเดี๋ยวว่าร้อยโอนผิดมาแบบว่า2 ล้านเพชรจังสิแล้วก็ลืมข้าวไปเลยว่าลืมจังสิคือสิดีวะเนาะบักดีๆตัว ห้าขว นั่นแหละพี่น้องกดไลค์เลยเด้อ